ครับ สวัสดีครับ นี่คือช่องโหราศาสตร์ไทยไพ่ยิปซี เดี๋ยววันนี้ผมจะ ผมก็จะนำดวงชะตาผู้ที่มาเปิดดวงช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ ด้วยตำราโหราศาสตร์ไทยกับไพ่ยิปซี ซึ่งเป็นตำราสองศาสตร์พื้นฐานเอามาประสานกัน เพื่อจะเช็คดวงแต่ละราศีนั้นๆว่าเป็นไง เดี๋ยววันนี้ นำดวงชะตา คนที่เกิดราศีกันย์ สำหรับคนที่เกิดอาทิตย์อยู่ตำแหน่งราศีกันย์เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม อันนี้คืออาทิตย์ของท่าน อยู่ตำแหน่งราศีกันย์ เพราะฉะนั้นมาตั้งจิตหยิบไพ่ไปด้วยกันว่ากรรมใหม่ว่าดวงชะตาเราเป็นไง สิบสอง ราศี คือกรรมเก่า แต่มนุษย์คนเราก็จะมี สองกฎ ก็คือกฎ แห่งกรรมกับกฎการกระทำ คือกรรมใหม่คือ ต้องมาตั้งจิตหยิบไพ่ว่าเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้มา เช็คดวงคนที่เกิดราศีกันย์ เพราะฉะนั้นมาตั้งจิตหยิบไพ่ ว่ากรรมใหม่ของท่านเป็นยังไง เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคม มาตั้งจิตหยิบไพ่ดูกรรมใหม่ไปด้วยกันเชิญเลยครับ สวัสดีครับ อันนี้ตังครูนะ จากหนึ่งบาทให้เป็นล้านล้านบาท สวดคาถาเงินล้านให้ทุกวัน อันนี้พระคาถา พระคาถาเนี่ยเราเอาท่องให้ขึ้นใจเราเวลาเราจะเคลือบเราเอาออกก็ได้ไม่เป็นไร ก่อนก่อนที่เราจะไปไหนมาไหนหรือเราทุกถูกท้ออะไรเราก็หยิบแผ่นบัวขึ้นมา แล้วก็สวดพระคาถาตั้งนะโมสามจบ แล้วก็ กล่าวคำว่ามาตาเปติกสัมภโวโอธนกุมาสัปปะจโยเนี่ยคำว่านะก็คือธาตุน้ำของแม่ โมก็คือธาตุดินของพ่อ สองธาตุมารวมกันขับเคี่ยวด้วยธาตุไฟแม่ก็มาเป็นนระ จากนระก็มาเป็นพุชะ จากพุชะ พุชะก็คือก้อนเลือด จากพุชะก็มาเป็นเปสิ อ่าจากเปสิก็คือชิ้นเนื้อนั่นแหละ วันที่แม่คลอดมาปุ๊บก็นี่เทวดาแต่ละองค์ไปลงอย่างเนี้ย ก็คือเป็นตัวของเรา อันนี้ไปเคลือบไว้ เปิดดวงให้ อ่า เวลาวัดไหนก็มีการเขียนแผ่นทองเราก็ไปเขียนตัวเลขเราลงเลยนะ เนี่ยดูเนี่ย อย่างอย่างเนี้ยตัวตัวเลขเนี่ย ลอลิงก็คือลัคนาของเรา
อืม
อ่า เพราะว่า อ่า พอดีมันสี สีมันเริ่มหมดแล้วก็เลยให้เป็นสีดำหมดเลยไม่เป็นไร
อืมเขียนตามนี้เลยอ๋อ
ได้ตามนี้ก็ภาษาไทยนี่แหละ เลขไทยนี่แหละก็คือเทวดาแต่ละองค์ก็คือเลขไทย อย่างเลขห้าก็คือเป็นเทวดาพฤหัสบดีก็คือเทวดาประจำตัวเรา อันนี้เอาไปเก็บไว้ ตัดเป็นแผ่นเป็นแผ่นเก็บไว้ห้ามมีการปิดทองฝังลูกนิมิตปิดสะดือโบสถ์เราเอาดวงชะตาเราไปไว้ในสะดือโบสถ์บูชานพเคราะห์
อืม
หรือเอ่อเขาว่าตำแหน่งพระพุทธองค์เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยตัดไว้เป็นแผ่นเป็นแผ่นไว้จริงๆแล้วบินให้เก้าแผ่น อ่าสำหรับเวลาจะไปบูชานพเคราะห์ก็คือเก้าแผ่นเราก็ ทิศด้านหน้าก็เทวดาพระจันทร์แต่นี้คือเราเอานี้ไว้ก่อนเอา
อืม แล้วอันไหนที่ว่าจะไปติดเอาไว้ที่วัดวัด
ตัดนี้ตัดนี้ตัดนี้เก็บไว้
วัดไอเนี่ยใต้พระใต้พระเนี่ย
ใช่ นี่แหละเหมือนกันหมดละใช่เหมือนกันหมดเพราะว่าอันนี้ที่ปริ้นออกมาเก้าแผ่นเนี่ยไม่อยากให้เสียกระดาษเปล่า
อันนี้
นะ
อืม
อ่าเดี๋ยว ดูไพ่ยิปซีกันใหม่ว่าเป็นไง
อืมปิดเครื่องบินไปเลยแม่ไม่อยากรับโทรศัพท์ตอนดูดวง
อืมนะตั้งจิตให้นิ่งๆเดี๋ยวดูเหตุการณ์ปัจจุบัน ว่าเป็นยังไงติดไพ่
สิบสามใบ
ครับสิบสามใบ นี่คือเปิดดวงช่วงปีหกสี่ให้เราเลยนะ ว่าเป็นยังไง <coughs> ไพ่ยิปซีไม่แนะนำให้ดูบ่อย เวลานั้นเราก็ไปตัดออกตามร่องนี้แหละตามเส้นนี้แหละเก็บเก็บไว้บูชา อ่านพเคราะห์ เอาดวงตาไว้ในสถานที่ที่เป็นมงคล เวลาพระไปสวดมนต์ไปลงปาฏิโมกข์ก็คือการเสริมดวงให้เรา เอาคนเรา ตัวเราเองเป็นคน อาทิตย์เราอยู่ราศีกันย์อ่า เหตุการณ์ปัจจุบันคนราศีกันย์ปีหกสี่ อ่าตอนนี้เป็นไงใช้มือซ้ายเปิดแบบนี้ครับ ตนุ ให้วันนี้ระวังเรื่องคดีความนะ ระวังอย่าไปเซ็นเอกสารอย่าไปค้ำประกันใคร อุปสรรคปัญหาเราต้องเข้มแข็งช่วงเดือนธันวามกราเนี่ยระวังเรื่องคดีความการเซ็นสัญญาเอกสารต้องเข้มแข็งไว้ระมัดระวังไป อย่าไปเซ็นสัญญาอย่าไปอะไรนิ่งไว้ก่อนเข้มแข็งไว้ยืนด้วยลำแข้งให้ผ่านพ้นช่วงนี้ไปก่อนตนุกระดุมพระอาดูการเงิน การเงิน The Star The Star คือการเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งจากร้ายกลายเป็นดี มกราระวังอดทนไว้มันใกล้จะหมดแล้วแหละเพราะว่าใกล้จะหมดช่วงเดือนนี้แล้วแหละมกราพอเข้ากุมภาดวงชะตาก็ดีแล้ว เปิดดวงชะตา คิดอะไรจะทำ ค้าขายอะไรก็ทำไปเถิดพอดวงเปิดทำแล้วมันจะมั่นคงการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงย้ายที่ย้ายตำแหน่งอ่าหรือการต่อเติมบ้านอะไรพวกนี้จากสถานการณ์ที่เลวร้ายกลายเป็นดีอดทนไว้ตนุกระดุมพระสาชะอาดูการเดินทางเพื่อนฝูง การเดินทางเพื่อนฝูงไพ่ใบนี้บางทีมันมีปัญหาให้หงุดหงิดใจนะ ระมัดระวังไว้เพราะว่ามันเป็นความหมายบางสิ่งบางอย่างเราต้องปล่อยวางได้ไม่ได้ดั่งใจหรือซื้อของก็อาจจะมีการได้ของที่มันแตกปักหักพังหรือบางครั้งตัวเราเองก็อย่าไปไว้ใจใครมากจนเกินไป เพราะไพ่ใบนี้ต้องกอดอก อ่า อดทนไว้ มกรากุมภาดีมีนาก็ระวังใครจะมาติดต่อซื้อของหรือขายของอะไรให้พวกนี้ก็ถ้าเป็นไปได้ก็นิ่งไว้ดีที่สุดเพราะมันจะเป็นของได้ของที่ไม่ถูกใจของมีตำหนิตนุกระดุมฮะสาชะพันธุดูบ้านที่อยู่ที่สายพ่อแม่รถยนต์ ถามว่าทำตำแหน่งบ้านที่อยู่ที่อาศัยพ่อแม่รถยนต์มันเป็นความหมายแห่งความหลุดพ้นไพ่แห่งความสำเร็จนะไพ่ใบนี้เราเปิดร้านอาหารเปิดธุรกิจการงานเปิดร้านก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเต้าหู้เต้าหวยก๋วยเตี๋ยวทำแล้วดีหรือบาง
แล้วถ้าเกิดสมมติว่าธุรกิจ เทา
ทำเถอะทำได้
ทำได้หมดใช่ไหมคะ
นี่คือถ้าถ้วยมันคือมันความหมายความสำเร็จอาหารเนี่ย
อืม
ทำแล้วดีไพ่ใบนี้คืองานเลี้ยงงานทั้งสรรค์งานมั่นงานแต่งธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดีอ่าเป็นไพ่ที่ดีทำอาหารทำก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวเต้าหู้เต้าหวยอะไรที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคทำไปเถอะทำแล้วดีตนุกระดุมฮะสาชะพันธุปุตตะอ้าวโครงการโปรเจกต์บุตรหลานบริวาร ถามว่าปุตตะโครงการโปรเจกต์ลูกหลานบริวารเป็นไพ่ที่ดีนะไพ่คิงถือเหรียญเหรียญก็คือ เงินทองที่เราได้มาธุรกิจการขนาดการขยะขนาดใหญ่ขยับขยายดี ถามว่าลูกก็ถือว่า ปัญญาค้าขายเป็นคนที่เกิดมาเกื้อกูลร่วมหุ้นให้พ่อแม่เนี่ย คือถามว่ามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยช่วงนี้ดวงชะตาการเงินการงานเราดีนะ แต่มันคือระหว่างช่วงนี้ไว้เท่านั้นแหละใกล้จะหมดแล้วอดทนไว้อ่าตนุกดุมพะชะพันธุปุตตะอาริอาดูศัตรูคู่แข่ง ศัตรูคู่แข่งธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงความสำเร็จไพ่ใบนี้ธุรกิจกิจการส่วนตัวทำธุรกิจกิจการหาเงินได้มีเงินซื้อรถซื้อบ้านกิจการมั่นคงถ้าเรามีโครงการที่อยากซื้อรถใหม่ป้ายแดงธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลงดี เพราะไพ่แปดเหรียญมันเป็นไพ่หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นดวงเราดวงนี้ดวงเราดีแล้วคิดจะทำอะไรทำไปเถิดเพราะดวงเปิดทำแล้วจะมั่นคง เพราะว่าแปดเหรียญเนี่ยมันเป็นความหมายแห่งกิจการส่วนตัวค้าขายเปิดร้านอาหารอาหารกิจการทำแล้วดี ไพ่แบบนี้คือหรือเราอยากขายพวกเกี่ยวกับออนไลน์ออนไลน์ก็ยังได้เนี่ยขายส่งออกอะไรพวกนี้เปิดแอปเกิดอะไรพวกนี้ใหม่ๆทุกวันเนี่ยเพราะโควิดมันมาเราก็ทำพวกนี้ตนุกระดุมพระนะชะพันธุปุตตะอาริปัตตนิอาดูคู่ครองคู่รัก คู่ของคู่รักเป็นไพ่ที่ดีอยู่นะตอนนี้เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้าไม้เท้าคือ งานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมั่นงานแต่งธุรกิจปรับปรุงเปลี่ยนแปลง คู่ปัตตนิคู่บัดดี้ค้าขายร่วมกันดีเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสำเร็จมั่นคงเปิดกิจการงานทำเลยทำแล้วดีตนุกดุมหะนะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมรณะอาจุดตายจุดอ่อน The Lovers ก็ระวังไว้ปัญหารักสามเศร้าเข้ามาแทรกซ้อนแทรกแซงแต่ถ้าถามว่าตำแหน่งตัวนี้มันเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่แห่งการมีเสน่ห์นะบางทีเราค้าขายมันก็จะมีลูกค้าหรือมี คนเข้ามาให้เกื้อกูลเราดี เราเป็นมนุษย์สัมพันธ์เป็นคนค้าขายติดต่อค้าขายก็ ดีแต่ระวังเรื่องปัญหารักสามเศร้าแต่มันก็ไม่เลวร้ายอะไรมากมายหรอกเพราะผ่านมา คนอาทิตย์อยู่ราศีกันผ่านมามันจะหนักหนาแต่ตอนนี้ดวงชะตาเราดีแล้วตนุกดุมหะนะทะพันธุปุตตะอาริปัตตนิมนะสุภะความสำเร็จความสมหวัง ไพ่ไอเดียไพ่ความคิด เพราะว่าไพ่ทำธุรกิจตอนนี้สมองเราค่อนข้างจะลื่นไหลคิดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะเพราะไพ่ อ่าเจ็ดถ้วยคือไอเดียความคิดเราจะทำของสวยของงามก็ยังดีหรือเปิดร้านอาหารการกินตกแต่งลงตกร้านอะไรให้มันดูจูงใจให้คนเข้ามาก็ถือว่าดีให้วันนี้ความคิดเราคิดอะไรไปเถอะทำแล้วสมองแล้วลื่นไหล อยากจะค้าขายเห็นอะไรก็เป็นเงินเป็นทองดวงดีตอนนี้ทำไปเถอะทำดีอ่าดูการงาน การงาน ถามว่าการงานถ้าเราทำอะไรที่เกี่ยวกับเด็กก็ยิ่งดีใหญ่เลยบางทีเราเปิดขาย อาหารการกินหรือทำ ธุรกิจอะไรคือเด็กเขาจะมาเกื้อกูลเพราะไพ่เนี้ยมันเป็นไพ่ เด็ก ถ้วยคืออาหารเราเปิดร้านอาหารเปิดกิจการให้เด็กๆกินดีเพราะ ตำแหน่งปุตตะคือลูกลูกก็จะเป็นตัวที่เป็นตัวเชื่อมโยงเกื้อกูลกันมาหรือเปิดพวกโจ๊กเจ๊กอะไรพวกนี้ก็คือให้เด็กๆเข้ามาทำอะไรที่มันเด็กเขาจะ เป็นการกินอาหารที่มาเกื้อกูลดีอาดูโชคลาภ โชคลาภโชคดีก็คือเกี่ยวกับ อาหารอุปโภคบริโภคหรือเปิดร้านกล้วย เต้าหู้เต้าหวยก๋วยเตี๋ยวหรือเปิดร้านขายอ่า ของเบ็ดเตล็ดอะไรพวกนี้ได้เปิดร้านขายของชำก็ดีเพราะว่าคิงอ่าเก้าถ้วยมันเป็นความหมายแห่งความอุดมสมบูรณ์มีคนมาเกื้อกูลดีตอนนี้ดวงชะตาเราดีนะอ่าดูวินาศนะ วินาศนะ เป็นไพ่อัศวินถือ ถือดาบ สิ่งที่ทำให้เราเสียก็คือมันจะมีศัตรูมีคนคอมเมนต์เมหน้าโดยไร้สาเหตุ แต่ไพ่ใบนี้บางทีให้คิดอย่างเดียวว่า บุคคลไหนที่มีคนอิจฉามีคนนินทาความเจริญก้าวหน้าก็อยู่ตัวผู้นั้นบางครั้งคนที่มีอิจฉาคนที่คอยใส่ร้ายป้ายสีหรือมันเป็นตัวที่จะมาคอย ใส่ความใส่อะไรเราเนี่ยเราต้องเข้มแข็งไว้เพราะช่วงนี้ ช่วงธันวามกราผ่านมามันก็จะมีปัญหาให้เราต้องเข้มแข็งแต่มันก็จะผ่านพ้นไปแล้วแหละพอเข้ามาช่วงนี้ปุ๊บมันก็จะเริ่มดีแล้วดูบทสรุป หนึ่งดาบหนึ่งดาบเราต้องเข้มแข็งอดทนอดกลั้นฝ่าฟันความสำเร็จนั้นเป็นของเรา ถ้าเราไม่ท้อไม่ล้มตอนนี้เราผ่านไปได้ เนี่ย ผ่านดี มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพุธ พฤศจิกาเนี่ยดวงชะตาเราปีหกสี่ดวงดีมาถึงขนาดพฤศจิกา นี่คือเราจะย้อนบวกหน้าหลังอย่างละหนึ่งเดือนตั้งแต่ธันวานี่ก็จะมีปัญหาธันวามกรา มีปัญหาอดทนไว้ใกล้จะหมดเวลาแล้วใกล้จะหมดแล้ว
แต่ว่าธุรกิจไม่ได้ขายของแล้ว
ขายของคือเปลี่ยนแปลงเรา
ไม่ได้หนูไม่ได้ขายแล้วตอนนี้
ทำไมไม่ขาย ถ้าเราคิดจะทำทำได้นะ
ทำได้แต่หนูไม่คิดจะทำหนูทำอย่างอื่นที่ได้เงินเยอะกว่า
เราเราทำอะไร
เป็น
เกี่ยวกับ
งานเทา พวกเท้าแชร์พวกหวยไอ้พวกปล่อยเงินพวกอะไรของหนู
ถ้าถามว่าได้ได้ถ้าถ้าถ้าทำเกี่ยวกับเอ่อ
ปล่อยเงิน
ของสีเทาๆได้เพราะว่าพวกนี้คือเกี่ยวกับ
เพราะว่าที่ทำมากินหนูโดนยึดไปหมดแล้ว
อืม
ที่ทางเข้าของ
คือชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงแล้วตอนนี้ถ้าทุกข์ใจอะไรแผ่นดวงเอาไปสอดไว้ใต้พระประจำวันเกิด อ่าเดี๋ยวก็เปลี่ยนแปลงจะ
แต่ว่าพวกงานปล่อยเงินพวกแชร์อะไรเงี้ยได้ใช่ไหมคะ
ได้พวกนี้ได้ ได้เพราะว่าพวกนี้เป็นของอะไรที่มันต้องเกี่ยวของที่จะเทาทำได้
แล้วโชคลาภอะคะ
โชคลาภมันคือมันโชคลาภมาเกี่ยวกับถ้าเราทำเกี่ยวกับอาหารได้นะถ้าเราจะเปิดธุรกิจกิจการอาหารเราขายออนไลน์ออนไลน์อะไรพวกนี้ก็ยังเพิ่มเติมก็ยังได้ เราบางทีเราเปิดร้านหาตำแหน่งไหนที่มันเน้นๆเราก็เปิดแอปเปิดอะไร
ต้องรอดูสักพักหนึ่ง
ใช่ดูสักพักหนึ่งเพราะว่าดวงชะตาเรามันเปลี่ยนแปลงอืม
อืมรอดู แล้ว ผู้กองเพิ่งเสียไป
เพิ่งเพิ่งเสียไปกี่วันแล้วนะ
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าธันวา
ละ อืมมันจะเป็นช่วงนี้หรือเปล่า ทำไมอายุยังน้อยทำไมเสียเร็วจังอ่ะ
เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
อ๋อ
ตรวจวันที่เอวันที่สี่รู้วันที่ยี่สิบห้าเสีย
อืมแต่
ไปโรงพยาบาลตั้งสามสี่เดือนกว่าจะรู้
อ๋อ พอรู้ปุ๊บไปเลยเหรอ
เขาเขาไม่รู้เขามารู้วันสุดท้ายที่หนูบอกเขาว่าเขาเป็นมะเร็งเขาบอกเขาไม่ต้องฝืนไม่ต้องทนแล้ว
อืม
เพราะมันรักคือเขาจะสู้ให้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืมก็แต่ก็ดูเห็นเห็นเขาขายเขาแข็งแรงดีแล้ว
ใช่เขาเขาแต่หนูพาเขานอนโรงพยาบาลหลายรอบโรงพยาบาลโพรามเนี่ยแต่เขาอะ
อืม
คือหมอจะบอกว่าเป็นลำไส้อักเสบเรื้อรังเป็นนู่นเป็นนี่ตลอดพอตอนหลังนี้คือเขาใช้เส้นทางญาติพี่น้องเขาแบบแค่แค่ประมาณแค่วันเดียวรู้ผลเลย
อืมแต่ไม่เป็นไรชีวิตเราได้เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆขึ้นมาแล้วดีแล้วแหละนะเพราะว่าจากนี้ไปพอพ้นจากช่วงนั้นมาปุ๊บการเงินการงานกิจการอันนี้ถ้าถามว่าทำอะไรที่ของที่เทาๆได้ปล่อยเงินกู้หรือจดหัวทงหัวเทือนได้ได้ทำได้แต่เราก็ระมัดระวังดูตรวจสอบเลยแต่พอเข้ามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภา
ทำเองอะไรเอง
อ่า มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยดวงชะตาเรามาถึงดีทุกนี้ดวงเราดีเปิดดวงให้ นะอ่า มีอะไรถามเพิ่มเติมได้
ว่าอีกหน่อยว่าจะเก็บเงินซื้อบ้านนี่จะได้ไหมคะ
ถ้าถามว่าได้นะเพราะว่าอย่างคิงเนี่ยมันเป็นความหมายที่ดีถ้าเราทำเก็บประหยัด อดออมอะไรอ่ะ ดี
แล้วลูกดีไหมคะลูก
ลูกดีนะเนี่ยลูกเกื้อกูลเราได้ทรัพย์จากลูกได้อะไรจากลูกด้วยเกื้อกูลด้วยเราไม่ต้องมากังวลหรอก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดดวงให้แล้วก็เราเวลานั้นช่วงไหนที่เรามีการปิดทองฝังลูกนิมิตปิดสะดือโบสถ์ลูกเราก็เอาดวงชะตาไปไว้ในสะดือโบสถ์อยู่คู่กันเพราะว่า
อืม
ดวงจะคู่กันให้ อ่าดวงดีอดทนไว้ใกล้จะผ่านช่วงนี้ไปแล้ว
อืม
มกอ่าธันวามกราเนี่ยมันอาจจะหนักอยู่ เดี๋ยวก็จะผ่านแล้วอ่าเดี๋ยวลุงจะเขียนเปิดดวงให้ไอ้นี้ ลูกเต้าเปิดดวงให้ลูกผูกดวงให้หลานอ่าเขียนชื่อเข้ามาเลย ดินสออยู่นั้นไหม จากลูกนี่ เพราะดาวเสาร์เพิ่งจรเข้าทับ ไอ้ตัวเล็กเนี่ย เสาจรทับดวงชะตาแตกปักหักพังหรืออะไรเพิ่งจรวันที่ห้า เสาจรวันที่ห้าธันวาคม เสาจรทับดวงชะตาปรับเปลี่ยนที่หลับที่นอนที่อยู่ที่อาศัยแต่ถ้าเราเปลี่ยน ไว้ก็มันก็คือการแก้เคล็ดดวงชะตาเขาแล้วแหละ แต่ตอนนี้คือเสาเข้ามาได้ตำแหน่งเกษตรา
แต่
เหนื่อยแล้วก็คือมั่นคง
แต่บ้านอยู่ที่เดิมที่นอนอยู่ที่เดิมตอนนี้
อืมถ้างั้นเราเปลี่ยนที่หลับที่นอนใหม่หน่อยเปลี่ยน พลิกทิศทางนอนใหม่หน่อยเพราะดาวเสาร์จรในตัวเล็กมันนอนนอนด้วยกันหรือเปล่ากับแม่
ตอนเนี้ยมานอนด้วยกันปกติให้นอนปลายเท้านอนข้างล่าง
อ๋อถ้างั้นได้ได้ได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นไปได้ที่นอนเราเปลี่ยนใหม่ด้วยนะ ปลาปูที่ปรุงที่นอนอะไรพวกนี้เปลี่ยนได้ปลาปูหรือเปลี่ยนทิศทางนอนใหม่หน่อยก็ดี
อ๋อผ้าปูใช่ไหมคะ
อ่าคือเขาเขาเป็นคนเกิดวันศุกร์นะไอ้ตัวเล็กวันศุกร์
อ่าใช่ค่ะเกิดวันศุกร์
ได้
ผ่าออก
ได้ ไอ้ตัวเล็กนี่ก็คือคนราศีมังกรเนี่ยดวงชะตาเนี่ยดี อ่าดวงคนนี้อะไรจะเป็นเศรษฐีเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ ก็คือดูไพ่เราหยิบขึ้นมาดิ มันเป็นไพ่คิง คิงเป็นไพ่เจ้าสัว ไอคนนี้มีหัวค้าขาย ทำกิจการกิจการกิจการขนาดใหญ่ได้
อืม
หนึ่งคนที่มีทรัพย์ อันเนี้ยลุงจะบอกให้ เราเวลาเราไปเคลือบไว้เนี่ย เคลือบเหมือนกับของลุงเนี่ย
อ่าค่ะ
อ่า มีอะไรอ่ะ ให้เรานึกถึงแม่เรานั่นแหละ ทุกสุขท้ออะไรให้นึกถึงพ่อแม่ไว้ ไม่มีพระอะไรไปเสริฐไปมากกว่าพ่อแม่เราหรอก เพราะว่าคนเราเนี่ย บาง
หนูก็สอนให้นึกถึงป้าเยอะ
ได้บางทีหลวงปู่หลวงตาเราไปศรัทธาท่านก็ยังเสื่อมนะ แต่แผ่นดวงเนี่ยคือวันที่แม่อุ้มท้องมาเก้าเดือน อ่า แล้วเวลาวันที่เราเกิดมาปุ๊บ นี่คือเทวดาแต่ละองค์ไปลงอยู่ตรงเนี้ย ลัคนาเราอยู่ราศีมังกร เวลาแม่หยิบไพ่ก็เป็นไพ่คิง อ่า เป็นไพ่เจ้าสัว อันนี้ตังคูลุงเอาให้ เอาไปจากหนึ่งบาทให้เป็นล้านล้านบาท นี่พระคาถา สวดขึ้นใจแล้วก็ไม่เป็นไร ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเนี่ยสามจบ แล้วก็กล่าวคำว่ามาตาเปติกสัมภโวโอทนะกุมาสัปปะจะโย คำว่านะก็คือธาตุน้ำของแม่โมก็คือธาตุดินของพ่อ สองธาตุมารวมกันขับเคี่ยวด้วยธาตุไฟแม่ก็มาเป็นนระจากนระก็มาเป็นพุชะ พุชะก็คือก้อนเลือดนั่นแหละ อยู่ในท้องแม่จากพุชะก็มาเป็นเปสี เปสีคือชิ้นเนื้อ พอถึงเวลาแม่คลอดเรามาปุ๊บนี่คือแผ่นดวงตา นี่คือพระบิดามารดา ไอ้พระคาถาลุงแปลมาจากหลวงปู่มั่นภูริชโต บางคนเปิดดวงชะตาให้ไม่เข้าใจแผ่นดวง อ่า บางทีก็เอาไปเก็บไว้หรือไปนั่นไว้ อันนี้เอาเคลือบ เคลือบอย่างเงี้ย เคลือบ เอาไปใส่กระเป๋าตังไว้นะ อันนี้ก็แม่ก็ตัดเป็นแผ่นแผ่นแผ่นไว้ ช่วงปิดทองฝังลูกนิมิตปิดสะดือโบสถ์เนี่ย เราไปโยนลงในสะดือโบสถ์ร่วมกันไว้ จะ
ๆทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
คือ คือเนี่ยตัดเป็นแผ่นวัดทีละแผ่นก็ได้
อ๋อทีละวัด
ใช่ หรือเราจะถ่ายเป็นเอ่อ ถ่ายเป็น ใส่ในใน กระดาษใส่ในโทรศัพท์แล้วไปพิมพ์ให้เป็นเก้าแผ่นเนี่ย ไปบูชานพเคราะห์ก็ดี
อืม
เพราะว่าเวลาเราไปปิดทองฝังลูกนิมิตน่ะ ถ้าวัดไหนก็การสร้างโบสถ์เสร็จเขาจะมีหลุมลูกนิมิตให้เราปิดทองใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะมีหลุมตรงกลางเขาว่าตำแหน่งดาวพระเกศ อ่าเขาว่าตำแหน่งตรงกลางคือตำแหน่งพุทธองค์เราก็เอาไปใบหนึ่งเราก็ไป โยนลงในสะดือโบสถ์เอาดวงตาเราไปฝากไว้ลูกเราของเราเอาไปฝากไว้ แล้วก็เอาไปลงไว้ด้านหน้าก็คือบูชาเทพจันทร์
อืม
อ่าถัดมานั้นคือทิศมหากัสสปะก็คือบูชาเทพอังคาร แล้วก็ถัดมาทิศใต้ก็คือ ทิศของอ่าพระพุทธ หรือ ปัญญาบริสุทธิ์คือพระพุทธมันก็มันจะมีแปดหลุมอยู่เราก็ไปลงไว้ดวงเราไปอยู่ฐานที่ที่เป็นมงคลเวลาพระไปสวดมนต์เป็นลงปฏิโมกข์ก็คือการเสริมดวงเราไม่ต้องไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่ไหนหรอกแค่เรามีโอกาสได้เอาดวงชะตาเราไปหลอมไว้ในองค์พระก็พอแล้ว
อืม
ดวงเราหมดทุกข์แล้วนะ
แต่ดวงลูกก็ดีใช่ไหมคะ
อดทนไว้ ดวงลูกก็ดี อ่าเพราะว่าดาวเสาร์จรเข้ามาทับดวงชะตาเมื่อวันที่อ่าห้าเสาร์ก็คือโทษทุกข์ให้ทายเสาแตกปักหักพังอันนี้คือพ่อเขาได้เสียไปแล้วก็คือมันเป็นการ หมดส่วนนั้นไปแต่ตอนนี้ถ้าเขาอดทนดีดวงดี หยิบลอตเตอรี่ให้แม่มีโอกาสฟุก นะขอให้โชคดีนะครับโชคดีครับ
ค่ะ